นี่มาทำอะไรครับเนี่ย
ซ่อมรถ
ซ่อมรถหรือมาทำลายรถเนี่ย
ซ่อมรถให้มันดี
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ต่างด้าวเพชรชุมพวง
แล้วเมื่อไหรจะเสร็จสักทีเนี่ย
เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว ค่าแรงไม่เยอะหรอก จะแต่จะให้
แล้วแต่จะให้
อ่า
ตัดผมครับตัดผม
แล้วอยากได้เงินดิจิตอลวอลเล็ตไหมหนึ่งหมื่นบาทจากรัฐบาลอ่ะ
อยากได้
จะไปทำอะไร
ตัดผมครับตัดผม
จะไปเงินไปทำอะไร
ตัดผมครับตัดผม
ซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่
ทำไมต้องตัดผมผมมัน
ซื้อหวยประชารัฐ
เขาไม่ให้เอาเงินไปซื้อหวย
คันผมมันแตกปลายผมมันยากไร้ผมเป็นคนกระจอกผมเป็นคน
เขาเอาเงินไปให้ใช้จ่ายอย่างอื่น
จ่าย
ห้ามซื้อหวย
บ้านนอกผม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 
ซื้อลอตเตอรี่
ตัดผมครับตัดผม
รัฐบาล
ตัดผมครับตัดผม
แล้วจะไปเงินไปกินเหล้าเปล่า
ไม่แน่แล้ว
เขาแล้วมันสาวไฮโซมีแต่โปโลเล่นแต่ไฮโลโกปั่นบ้านนอกคอกนาที่กระทาหมาหลงบ้านทรงหมาแหงนจะเล่นจะละพินแคนบ้านนาพระประเจ้าทุกเขาโคนตกผมมาทับผมผมคนอีสานผมคนบ้านบ้านมาสั้นจิตใจ
เอาสักเป๊กหนึ่งตั้งหนึ่ง